สวัสดีค่ะพี่น้องคะนี่มาหันกับเฮาตะกินเขาแล้วนะคะ พี่น้องคะ อยู่กับโน้ตบุ๊กนะคะ พี่น้องคะ
เอออีกแล้ว
วันนี้เรา
เมื่อวานยังเตยอยู่
เป็นยังก่อน
ไข่แตก
ไข่แตก ไข่แตกเรานอนอยู่ไหน
รถสิ
เหรอ
เออ
ตลก
นอนอยู่รถจ้า
เขาคือสาวว่าเธอบ่ได้นอนอยู่รถ
อะ
เขาคือสาวว่าเธอบ่ได้นอนอยู่รถ
ใครบอกผู้ไก่เหรอ
อียานแล้วเปล่า
อะ อีนี่เอาดีๆเราไปพูดเหรอ สาระสาระมาก สาระสุดอยากบอกเลย จริงเหรอ
จริง
เอ้า ฉันนอนอยู่รถเนาะ
กูบ่ฮู้
พูดให้ทุกคนฟังหมดเลยว่ามันนอนอยู่รถ
อีนี่มั่นเหรอ นอนโดดมาก คืออะไร
อีหยังคือลากคู่เราไปหานอนหม่องอื่นไปอยู่หม่องอื่นบ่
เอ้า ฉันอยู่รถค่ะ
เขาเจ้าคือซากันคะหญิง
ว้ายฉันอยู่รถ ฉันอยู่รถค่ะฉันไม่สบายฉันบอกไม่สบายค่ะ
ครูไก่ก็บอกกันน้ำฉันมานี่
ฉันก็ว่าอยู่เป็นครูไก่ไม่คุยกับฉัน
บอกกันบ่
อ่ะหล่อนน่ะฉันชื่อคุณตอนไหนเนี่ยแล้วฉันจะหัดโต
คลิปนี้เอาลงเดี๋ยวบ่นี่
โอ๊ย ยังไง หล่อนไปพูดจริงเหรอ เอาอีนี่ แล้วฉัน
นี่บ่ห้องน้ำ
เอาเงินคืนค่ะ
เอิ้นหยัง
เอาเงินคืนฉันค่ะถ้าหล่อนไม่พูด
ฉันพูดจริง
แต่ฉันไม่ได้ไป
<laughs> อีนี่
ขึ้นจากบาทอ่ะ
เอ้า ฮะ100 กว่าบาทไง
โน้ตบุ๊กมึงบอกครูไก่ว่ามึงลาแล้วมึงไปอันนี้ทำไม
ฉันอยู่รถค่ะ ฉันอยู่รถฉันไม่ได้ไปไหน
เอาเขาใส่เขาสิหูเขาคือสีซากัน
อ๋อ คำพูดเนาะ แป๊บหนึ่งฉันบอกทางแม่ก่อนฮัลโหลแม่
เอา คืนมันไป
คืนอะไร
คืนเลย
โอเคแป๊บหนึ่ง
ตลกคืนหยัง
แป๊บหนึ่งเด้อ
ไม่รู้มันจะเครียด
คืนหยัง
มันจะเครียด
คือมึงต้องเป็นคนบอกอีหลีตัวอาด
มันจะเครียดไอ้กูอีหยอง
มึงเป็นคนบอกอีหลีบ่เอา
เอาเร็วๆ
มึงเป็นคนบอกบ่
ให้มันไป
มึงเป็นคนบอกบ่
มันเครียดไอ้กูละ
คือ
เขียนหยัง
อะไร
มันบอกอีหลีเอา
โอ๊ยอีนี่
ใช่ไหมก็
พอแล้วพอ
อีนี่ดูสิเอา
แม่มันเอาหนูไปบอกว่าหนูไม่ได้อยู่รถนะคะ
ไม่ที่
แรงอ่ะ
เมื่อคืนบอกครูไก่ว่าไปไหนนะ
นอนอยู่รถไง ก็อยู่รถ
อีนี่ไปเอามาจากไหน
หล่อนจะมาจากไหน
พี่เชษ
<laughs> ตลก
อีอยากวันนี้ไม่ต้องมานอน
มึงมีมูลหมาบ่ขี่
วันนี้ไม่ต้องมานอนนอนข้างฉัน
อีหยกมึงเอาบ่อย เร็วๆ
มึงเอามาแต่ใส่กระแสถามมันบอกอันนี้แสดงว่าเธอไม่ได้นอนอยู่รถใช่ไหม
นอนค่ะ
สิไม่นอนอย่างนี้อ่ะมันก็จะมาบอกนี่ป่านนี้เอา
อย่ามาใส่ร้ายเธอฉันไม่เคยสตอใครฉันคนดี
เหรอ
ฉันนอนฉันก็นอน
เธอไม่สบายเธอก็นอนอยู่รถสิ
ย่ำเดือดสิแล้ว ย่ำเดือดสิแล้ว
ฉันจะ
มันเครียดไอ้
บอก
ไม่
กู
ครูไก่
คุยฉันจะไม่คุยกับฉัน นะหล่อน
มันเครียดให้กู
ฉันไม่เคยพูดเรื่องหล่อน
กูไม่ได้เว่าค่ะ
และฉันก็ไม่ได้ไปจริงด้วย ฉันนั่นอยู่แล้วจริง
มึงยังไปถามกูไกลตอนนี้เลย
กูไก่ยังโง่น้ำมันมันบอกเอามาหานี่มันบอก
เออฉันว่ากูไก่ไม่คุยกับฉันแล้วกูไก่ว่าอยู่ตอนฉันเดินออกมาจะไปเก็บเต็นท์นั่น ซึ่งกูไก่มองหน้าฉันแปลกๆครูเอก็พูดครูเอนั่นก็พูดว่าไปไหนมา ฉันก็ว่าอยู่ ฉันก็ว่าฉันไปไหน คือ
มึงบอกอีหลี
อีนี่ คืนเงินฉันได้ค่ะฉันหน่อยมาก
คือเงินอีหยัง
ไอ้กูด่ามันแต่แหลกกันละ
หื
ไอ้กูด่ามันแต่แหลกกันละ
กำลังคือหยัง
จะให้ไหม เงิน
อีหองเอาให้มันดู
เอาหยัง
เอาให้มันไปเลย
เอาหยังเอาเป็นบ้าวะ
เออ
นู่นแต่มึงเสือมันเด้อมึงสัวบักหักเลย
เอา
มึงเสือกูหรือมึงเสือมันเอา
เชื่อหล่อน
แสดงว่ามันไม่ได้ไว้ใจกูเลย
หรือว่า
หรือว่า
จะกลับแล้วนะรถฉันสตาร์ทละ
เราสตาร์ทแล้วเหรอ
อืม
เอ้า ปีไปเข้าห้องน้ำเลย
ไม่ หรือยังไง
ไม่งั้นมันจะถือกล้องไปทำไม
หรือว่าต้องให้อาร์ต
ให้มึงค่ะ
นี่ ให้หล่อนสิ ต้องให้หล่อนสิต้องให้อะไรฉัน
แม่ดา เนเธอร์แลนด์นะคะให้อาร์ต500 บาทนะคะ
อะไรอ่ะ คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
ตบมือตบมือ ตบมือ
ไว้
พี่น้องคะมาหันแบบ
ปีกายฉันโดน
ตอนนั้นโน้ตบุ๊กเนาะ
แบบนี้ เออโดนมันเลยโป๊ะแล้ว
คือคืนนี้ได้ทั้งสองคนไง
อะไร
1,000 คะแนนให้
ไม่แล้วหล่อนบอกฉันตอนนั้นน่ะ
กับแผนซ้อนแผนไงคะ
โอ้ยตาย
เห็นไหมแล้วมีการเตรียมกันนะพร้อมได้นำโน้ตบุ๊กวะ
เอาแล้วไปเตรียมกันตอนไหน
ทั้งรถบัส
อ๋อ มัน
ไหนพูดไหนพูด
ขอบคุณแม่ดานะคะ
500 คะแนนนะคะพี่น้องคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแม่ดานะค
ขอบคุณ
นะ
ะ
นะคะ
คะขอบคุณแม่ดานะคะแม่ดาเนเธอร์แลนด์ที่เอ็นดูพวกอีหลานนะคะให้โน้ตบุ๊ก500คะแนนแล้วก็ให้
ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆ
อาร์ต 500คะแนนนะคะมีความสุขหลายๆกัน
ดีใจหลาย
สุขภาพหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แต่ตอนนี้กูงงอยู่
ไม่แล้วเมื่อกี้คือแบบ อีนี่
กูเออเลย
มันสิเขียนให้กู พี่น้องคะมาหันเป็นข้ามบอกที่แบบ บ่ค่อยสุภาพเท่าใดนะคะเพราะว่า
เออเป็นเพื่อนกัน
บอกแบบมูกันนะคะไม่นี่มันบอกว่าอะไรนะอีหยกไอหยกมันบอกว่าฉันไม่อยู่ใช่ไหมฉันเริ่มไม่ชอบอีหยกเจ๊หยกแล้วใช่ไหม
เออ เออ เออ
อะไร
เตรียมกันไงแบบ ปูพื้นปูแผนก่อนไง
ไปเตรียมกันมาแต่หึงเนี่ย
มาขึ้นค่ะที่จริงนะว่าจะเซอร์ไพรส์ทั้งสองคนแต่ว่าอีนี่มันหูแล้วไงแบบ
ตอนไหน
โอ้ยรู้แล้วรู้ตั้งแต่ปีก่อน
แล้วมันไม่สบายสงสารมันไปเซอร์ไพรส์มันก็ บอดีกว่ามันน่าจะรู้แล้วล่ะ
รู้แล้วล่ะเพราะปีก่อนก็โอ๊ยตกใจจริงๆนะ
คู่ไก่
คุณไก่ทำเดียวจริงๆอีดอก
มีจะสี่นาย
ไม่ใช่ละฉันสิเอาฉัน
แล้วเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้ไม่แต่เมื่อกี้มันอยู่ว่าก็เอาให้อีโนสิก็เอาให้อีโนสิมัน
ก็รู้ว่าแม่เอาให้โน้ตก็ยุดหล่อนบอกว่า
แล้วมันไม่สงสัยนะเพราะว่าอีนี่กำเงิน
เออ
ไปสินะฉันกำเงินไป
กูไม่ได้สงสัยก็คิดว่าจะเอาให้ไหม
อ่ะ
ขอบพระคุณแม่ดาอีหลีนะคะ
ช่วยด้วยขอบคุณนะคะ
คุณแม่ด่านะคะ
อันนี้แม่ให้จริง ๆ นะ เดี๋ยวดูเอาสลิปให้ดูเลย
เราโอ๊ตตายละ
ฉันเห็นแล้วฉันหลับอยู่บนรถ
ซุปไปเตรียมกันไม่แต่หึงตอนอันนี้คืองงแค่นี้ว่าไปเตรียมตอนใด
ฉัน ไม่ แต่ตอนที่ว่าฉันบอกเธอไตรลอกนะ คือไปเตรียมกันมาแล้วจังมาบอกเธอ
บอก
ไปหามันอยู่ทางรถไงฉันเอาของมาเก็บเลยว่า แม่มีแม่โอนอันอย่างก็มาอะไรไม่ให้ไอ้โน้ตบุ๊ก500เดี๋ยวแกล้งมันเนาะบอกว่า ให้เธอด่ามันนะจะให้เธอด่ามันละบัน อีนี่ก็ว่าบอแบบบ่อยากหายโมงสิ
รักไง
ก็เลยว่า แบบ
รักเลยเห็นแบบนี้รักเลย
เออ แต่ว่านี่แบบ <laughs> ขอบพระคุณแม่ดานะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวหาน้ำมาดูนะสวยๆก่อน โอเคค่ะ พี่น้องคะก็ขอขอบพระคุณแม่ดานะคะ ที่เอ็นดูพวกหนูนะคะเอ้ยแม่ดายังให้หยกปภาดา500คะแนนอีกนะคะพี่น้องคะขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะอุ้ยเต้นละ
แม่เราฝากคุณครู่ไก่มากนะคะ ขอบพระคุณแม่ดามากๆนะคะ ขอให้แม่มีความสุขมากๆและก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยๆขอให้ได้กลับขึ้นไปหมื่นละหมื่นล้านเท่านะคะ กว่ามากกว่าที่ให้พวกอีหลามมาอีกนะคะ แล้วก็งานต่อไปเจอกันอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะ วัดบ้านขวาวนะคะ สุวรรณภูมิพี่น้องค่ะ ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ดีใจหลายตัว
คือแพนนี่
สั่น
จะหลาย
แพนนี่ก็คือแบบ ตบมือตบมือแบบอ้า
สั่นจริงๆไม่เคยได้แบบนี้
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหม เลยครั้งแรกเลยใช่ไหมเออ
เออตั้งแต่อยู่หมอลำมาไม่เคยได้แบบนี้
ดีใจดีใจแห้งที่แบบเอ้ยให้อาร์ตเออเลิศ แล้วลงมาจากฉากนะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่
เงินเข้าบัญชี1,000คะแนนแล้วแบบ ฝากให้สองคนนี้หน่อยนะ เป็นคลิปที่เรามาเดินตลาดวันนี้เลยเออ
บอกโอ้ขอบคุณหลายๆจ้าแม่
เอ้ย
เดี๋ยวหนูจะทำคลิป
ดูดู
กับยกว่าพระได้เบิ่งดูๆด้วยแม่จ้า
เออแบบถ้าจะทำคอนเทนต์ดีๆเอามาให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เบิ่ง
พอดีเลยเพราะว่าบ่มีเงินสดเพราะว่าธนาคารในโทรศัพท์หนูเฮ็ดบ่ได้เราบ่ไปกดบ่ได้บัดทีนี้ก็เลยได้ยืมโน้ต
นะคะ โทรศัพท์เพิ่นหาย นะคะ
มากินข้าวก็เลยคืน
ว้าย ได้คืนแล้วแม่
แต่ว่าเมื่อกี้แบบงงมากเลยนะเออจริงนะ
มันแบบสุกใส่ เอาอีโนสีหน่อยสิ
เอาให้มันเถอะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้กับพอๆกันซ้ำนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ พี่น้องค่ะ